ปลูกแครอทกินเองที่บ้านไม่ยาก วิธีปลูกแครอท การปลูกแครอทต้องเตรียมดินปลูกให้ดีก่อน หากเป็นแปลงปลูกยิ่งต้องดูแลเอาใจใส่มาก โดยขุดดินให้มีความร่วนซุยและลึกประมาณ หนึ่ง ฟุต ในกระถางก็จะปลูกได้เหมือนปลูกหัวหอมโดยพรวนผสมกับดิน ปุ๋ยหมักชีวภาพประมาณ สอง กิโล ผสมแกลบดำและอื่นๆที่เป็นแร่ธาตุ และดินไม่ควรมีกรวดหินเศษไม้ จะทำให้หัวแครอทคดงอได้ เริ่มแรกคือการเพาะกล้า ยากสุดวิธีนี้ โดยการใส่ปูนขาวและปูนหมักคลุกเคล้าให้เข้ากัน และทำการยกร่องแบบร่องผัก แล้วทำแนวให้เป็นแถวห่างกันประมาณ สิบ เซนติเมตร โรยเมล็ดบางๆตามแนว เกลี่ยดินกลบบางๆ ใช้ฟางใช้ฟางข้าวคลุมรดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็นจนกว่าต้นกล้าจะงอก เมื่อได้ต้นกล้ามาแล้วอนาเมื่อได้ต้นกล้ามาแล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน หรือมีใบจริงประมาณ สามถึงห้า ใบจึงถอนกล้า หรือขุดมาทั้งกอนำไปปลูกในที่ที่เตรียมไว้ ระยะปลูกต่อต้นประมาณ สิบคูณสิบห้า เซนติเมตร หากลงกระถางก็จะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ต้นก็พอพอเพียง หากขี้เกียจก็ทำการหว่านเมล็ดแครอทลงลงไปในแปลงปลูกเลย แล้วใช้วิธีถอนแยกต้นกล้าที่แน่นแยกออกมาปลูกที่ใหม่ให้ได้ให้ได้ระยะพอประมาณ คือไม่ไม่คือไม่ได้เน้นปลูกขายแต่ปลูกกินเอง ขอให้ได้ผลไม่จำเป็นต้องสวยเน้นคุณภาพ การปลูกแครอทสำคัญที่การรดน้ำ ให้ทำการรดน้ำเช้าเย็นจนกว่าต้นแครอทจะงอกดี แต่ต้องพิจารณาวันในการรดน้ำด้วย หากดินฉ่ำน้ำมากตลอดวันก็ไม่ต้องรดเพิ่ม เดี๋ยวรากที่จะเกิดเป็นหัวแครอทจะเน่าได้ และการรดน้ำไม่ควรฉีดน้ำแรงมากนัก เพราะอาจทำให้ต้นกล้าล้มได้ สูตรนี้ใช้ได้กับกล้าผักทุกชนิด วัชพืชในแปลงแครอทส่วนใหญ่ปลูกกินเองมักไม่ค่อยมีหรือมีก็ไม่มาก เราได้กินก่อนแมลงจะมาเสียกินเสียอีก แต่ถ้ามีก็ใช้วิธีถอนต้นที่เป็นโรคออก ต้องระวังไม่ไม่ควรให้กระทบกระเทือนกับรากแครอทเดี๋ยวมันจะหักซะก่อน ส่วนบริเวณรอบๆแปลงก็อาจใช้จอบถากหรือขุดก็ได้ แครอทจะให้ผลผลิตเมื่อมีอายุ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เก็บเกี่ยวโดยการขุดเมื่ออายุและขนาดเหมาะสม ขุดมาแล้วล้างรากให้สะอาดผึ่งให้แห้ง เท่านี้ก็พร้อมให้กินได้แล้วค่ะ การรับประทานแครอทให้ได้คุ้มค่า ควรนำไปปรุงให้สุกเสียก่อน ความร้อนจะช่วยทำลายผนังเซลล์ของแครอท ทำให้ร่างกายนำเบต้าแคโรทีนไปใช้ในการต่อต้านอนุมูลอิสระได้มากขึ้น เซลล์ผิวแข็งแรงขึ้น ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งผิวหนัง และหากนำแครอทไปนึ่งให้สุกบดให้ละเอียด พอกหน้าประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ผิวจะดูเปล่งปลั่งและสุขภาพดีขึ้น ชาวอเมริกันใช้แครอทเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้าน ใช้เป็นยาครอบจักรวาลรักษาได้หลายโรค เช่น แก้โรคประสาท โรคผิวหนัง และหืดหอบ อย่างไรก็ตามควรทานอาหารให้หลากหลายด้วย จะช่วยเพิ่มพูนประโยชน์จากอาหารให้มากขึ้น